อันนี้ตัดเหมือนข้างโน้นตัดตรง ด้านนี้หนูเจ็บไหมคะลูก ไม่ค่อย แต่มันดูเป็นแผลนิดนึง แต่ว่ามันดูเหมือนแบบแฉะๆนะ พี่อุ้มต้องตัดออกใหม่ แต่ถ้าในกรณีอย่างนี้หนูดูแลอย่างนี้นะคะ เล็บ แต่ละมุมเราดูแลไม่เหมือนกัน เหมือนอย่างนี้ สำลีหนูจะต้องกั้นเอาไว้ด้านมุม มันจะได้ไม่ต้องมา มันจะได้ไม่มาชนด้านข้าง ทำให้เราเจ็บแล้วก็เป็นแผล สอดเข้าไปอย่างนี้ นี่นะคะลูก สอดด้านหน้า ดันสำลีไว้ ด้านมุมอย่างนี้ นะ เจ็บไหมเวลานี้ ไม่เจ็บ เพราะว่าสำลีมันสอดอยู่ ข้างนี้หนูจะต้องดูแลอย่างนี้ สำลีสอดเอาไว้ หน้าเล็บหนูยาว หน้าเล็บหนูแหลม แต่ถ้าเกิดหนูตัดเข้าข้างไปมากๆ เนื้อตรงนี้ก็จะเยอะ เวลาเล็บยาวมามันก็จะมาแทงอยู่ด้านข้างนะ แทบไม่มีให้พี่เอ็มตัดเลยอะเล็บ หนูตัดบ่อยใช่ไหม นิดนึง นิดนึงนะลูกอันเนี้ย หนึ่ง สอง เอาลูกออกมา นี่นะ มีหนังอย่างนี้ล้อออก โห เล็บแข็งมาก
อันนี้เล็บออกแล้วใช่ไหมคะ
เล็บออกแล้ว อันนี้หนูกดอย่างนี้หนูเจ็บไหม
ไม่ค่อยค่ะแต่จะเจ็บตรงหนัง
ไม่ เจ็บตรงไหนแต่พี่อ้อมต้อง เลาะนิดนึงหรอก หนูทนนะ ออกแล้วลูกออกแล้ว แค่นี้นะ นี่ออกละโล่งไหม โอเค
มันก็จะเจ็บแผลอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่ะ หนูลองจับเอง ความรู้สึกกับก่อนตัดจะไม่เหมือนกัน เป็นไงคะ โล่งแล้วใช่ไหม?